ดู test 7 นะครับ Part 1 Dialogue Items 1 to 10 Situation and appointment นะครับ ก็คือเป็นการนัดหมายนั่นเองนะครับ การนัดหมาย The time is a quarter to 11 ก็คืออีก 15 นาทีนะครับนะอีก 15 นาทีจะถึง 11 โมงนะครับ 11 โมง ก็เท่ากับนะครับ 10 โมง 45 นาทีนั่นเองนะครับ 10 โมง 45 นาที นี่เป็นเวลาที่เขานัดหมายกันนะครับนะมามีการนัดหมายเวลาตอนนี้เนี่ยนะครับคือ 10 โมง 45 นาที Choose the best answer for each blank นะครับ ให้เลือกคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับในช่องว่างแต่ละช่อง items 1 to 7 นะครับนะในข้อ 1 ถึง 7 นั่นเอง A คุยกับ B นะครับ A คุยกับ B วิธีการอ่าน situation analysis ลักษณะนี้ให้อ่านตั้งแต่ต้นจนจบก่อนนะครับ แล้วค่อยเติมรวดเดียวหมดนะครับ Hello, rather luck running into you. I tried to get you on the phone at your office, but you weren't there. นะครับ rather luck ก็คือค่อนข้างจะคำว่า rather rather ตัวนี้แปลว่าค่อนข้างจะนะครับ ค่อนข้างจะ luck ก็คือโชคดี ค่อนข้างจะโชคดีที่ running into ก็คือพบคุณนะครับ ที่พบคุณนะครับ running into you พบคุณ I try to get you ฉันพยายามนะครับ try นะครับ พยายามที่จะคุยกับคุณนะครับนะ get you ที่จะเจอคุณ on the phone นะครับ ที่จะโทรหาคุณ at your office นะครับ ที่ออฟฟิศของคุณ but you weren't there แต่คุณไม่อยู่ที่นั่นนะครับ นี่คือ A B บอกว่าอะไรไม่รู้ข้อหนึ่ง จากนั้น A ก็พูดต่อว่า oh, about half an hour ago นะครับ ก็คือ about ก็คือประมาณ half an hour ก็คือครึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงผ่านมาแล้ว ago นะครับ ผ่านมาแล้ว B บอก oh yes, do you want me for something special? คุณต้องการให้ฉันนะครับ ต้องการให้ฉันทำอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า special นะครับ เป็นพิเศษ special ตัวนี้เป็น adjective นะครับ adjective นะปกติ adjective จะวางไว้หน้า noun นะครับ วางไว้หน้า noun แต่กรณีของพวก something anything อะไรพวกนี้ adjective จะวางไว้ต่อหลังจาก something anything นะครับนะใน